ตอนนี้เขาจีบกันแล้วนะครับ ยัง สุดๆ ตากับยายบอกร้อนโอ้โหสุดๆครับ คนเลี้ยงควายกับนกกระเรียน <laughs> โหนี่มาเห็นนี่ไม่เชื่อนะครับดู อะไรเนี่ย ว้าวมีควายด้วย ควายตัวน้อยก็มีสวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก วันนี้มาตามหา เจ้านก กระเรียนนะครับเจ้านกที่ได้ชื่อว่า เคยสูญพันธุ์ ไปจากประเทศไทยครั้งหนึ่งไปแล้วนะครับแต่ด้วย ความสามารถของ เหล่านักอนุรักษ์นะครับเจ้าหน้าที่ ได้มีการฟื้นฟูนกตัวนี้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทำให้เราเองเนี่ยมีโอกาสได้ เจอนกตัวนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าผมเนี่ย ก็ยังนะเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ตอนนี้กำลังตามหามันอยู่ บอกว่าให้ขับนี่แหละวนๆรอบอ่างเดี๋ยวก็เจอเอง แต่ถ้าเป็นหน้าฝนหน้าที่ว่าทำนา จะพบเจอได้ง่าย แต่ช่วงนี้ก็คือต้องไปเจอให้เจอถึงแหล่งเขานะครับ ก็พยายามกันน้อยนึงเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยมา แต่ถ้าคนที่เคยมาเขารู้แหล่งอยู่แล้วมันก็จะง่าย แต่เราก็ปะลุ้นกันไปเรื่อยๆครับว่า วันนี้จะได้เจอไหม เนี่ยขับรอบไปเรื่อย ตอนนี้ผมก็ ขับวนรอบอ่าง ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่เจอแบบ เป้าหมายเลย มองไปตรงไหนก็แล้งไปหมดเลย ต้องลุ้นเอานะครับว่า จะโชคดีไหม ถ้าเกาะตรงกลางนู้นอ่ะมันต้องนั่งเรือลงไปอ่ะ คือตรงนี้เขาจะขุด แบบเป็น รอบแล้วก็ให้มันมี ตรงกลางอ่ะ หมายว่าเป็นแลนด์มาร์คตอนซึ่งมีวัวควาย อะไรพวกเนี้ยอยู่เอ้ยแต่มีมอไซค์ลงไปได้นี่แปลว่ามันต้องมีทางลง อ่ะเดี๋ยวเราขับวนไปเรื่อยๆครับเผื่อมีใครโชคดีเราขอ นั่งซ้อนท้ายเข้าไปหรือว่าบางคนเขาอยู่ตรงนี้เขาอาจจะ มีแหล่งเห็นอยู่เรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย มันต้องมีทางลงอะไรไม่งั้นวัวพวกอะไรพวกนี้จะลงไปได้ไง โอเคไป นะครับเราโชคดีครับ มาเจอพอดีจอดรถ ถามพี่แกบอกนี่อยู่ตรงนี้ครับเจอแล้วครับ อันนี้คือนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับตอนนี้อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนี่ย ซึ่ง ผมเคยบอกว่ามันเป็นนกที่ มันได้สูญพันธุ์จากประเทศไทยเราไปแต่ว่าด้วยการ อนุรักษ์และก็ฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ตรงนี้จนทำให้ตอนนี้เนี่ยมีเยอะมาก แล้วชาวบ้านที่นี่ก็ช่วยกันดูแลนะครับ หวงแหน เจ้าตัวนี้ให้ข้าวมันด้วย มันกินข้าวด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับครับ
เป็นนกกินข้าว
พวกเศษอาหาร
สวยงามมากครับมันร้อนนะดูดิโอ้
มันเอาแต่ไอ เวลามันร้อนมันเอาไอ้หัวเข่ามันจุ่มน้ำมัน ลงไม่ได้ ตัวมันใหญ่
ท่ามกลางฝูงควายครับ โอ้ยเราขับรถวนเกือบ ครึ่งอ่างแล้วครับ โชคดีได้เจอพอดี ควายก็มาครับ นี่ครับ ธรรมชาติกับคนเราก็ อยู่ด้วยกันได้อนุรักษ์ไว้แบบลูกหลานจะได้เห็น ผมเองก็เพิ่งเคยเจอนะครับ ไปหาควายแล้ว
ไหวมามันก็ไม่กลัวแล้ว
แบบคนไม่เคยทำร้ายมันนะเนาะ
ไม่มีใครล่า
ไม่มีใครล่ามีอะไรมัน ก็จะไม่กลัว ทุกคนครับตอนนี้เราจะให้ดู <laughs> นก อะไรกันเนี่ยอยู่กับคนเฉยเลย ตายแล้วนี่ครับ คุณลุงก็นั่งเลี้ยงควายไปนะครับ เจ้านี้ก็อยู่ข้างๆเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะ ดู นี่ เอา นี่มันนกหายากแล้วเคยสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับกลายเป็นนกเชื่องไปซะงั้น นี่มันนกหรือมันไก่กันเนี่ย มีเพลงฟังด้วย โอ้โห สุดใจครับ หากินเฉยเลย ผมเข้าไปมันจะหนีไหม
นะครับ
ถ้าผมเดินไปมันจะหนีไหม อ๋อมันอยู่ที่ว่ามันจะเชื่อง
ถ้าค่อยๆเดินไม่เป็นไรแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวจะพาลุงเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวให้เขาเดินลองดู ผมมันจะจิกหัวคนอยู่แล้ว ดูมัน มันจะจิกผมไหมเนี่ย
คนไว้ทุก คนหนึ่ง จิกหัว
ปกติมันอยู่ตรงนี้กี่ตัวครับ
บางวันก็
มันจะเชื่องแบบนี้ทุกตัวเนี่ยนะ
สองตัวสามตัวมั่งมันอยู่ สงสัยตัวนี้
มันกินอะไร
มันให้กินข้าวพวกอย่างผมก็สงสารมันหาอะไรกินไม่ได้
ผมนึกว่าเป็นแบบไปกินแมงกินแบบปลากินอะไรแบบเนี้ย
กินหมดเลย
เอ๊ะ แกเป็นนกเลี้ยงใช่ไหมครับ
ข้าว
พังแล้วแต่ว่าสามารถ
นี่คือ 7-8 ตัว แต่นี่มันอยู่ จับ ไป ข้าว เจ้านี่เอามาข้าว
ข้าวเลยนะครับ
เอามานึ่ง
เออแล้วมันแบบไม่ได้กินเนาะ แต่ว่าคนไปอยู่กับเขา แต่วันนี้มันจะกินกับคนแล้วเออ
แต่ไม่ไปไกลนะ กินแต่ตัวนี้มั้ง
นี่เนาะ
ตัวนี้แบบ ลูกเอาข้าวให้ประจำ เดินตามคน
อืม แล้วเวลาพวก หน้าทำรังมันก็ทำแถวๆนี้ไหม แต่ว่าตอน แล้งมันจะอยู่ตรงนี้ ดูแต่มันบินบินสูง มาดูมุมนี้มาครับ คนเลี้ยงควายกับนกกระเรียน <laughs> โหนี่มาเห็นนี่ไม่เชื่อนะครับดู อะไรเนี่ย คือทุกคน ดูแล้วไม่ต้องเชื่อเฮ้ยเราแบบ ไปรบกวนมันไปใกล้เขาเกินไปครับเพราะว่าเรา สอบถามข้อมูลกับชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ย พฤติกรรมนกมันเป็นยังไงนะครับเราทราบถึงพฤติกรรมของเขาเรียบร้อยแล้ว เราถึงได้เข้ามาใกล้เพราะว่าจะสังเกตว่าเขาจะเดินเข้าหาคนครับเจ้าตัวเนี้ย พอเขาได้กินอาหารมีอาหารมีข้าวมีอะไรพวกนี้กิน เขาก็จะอยู่แบบเนี้ย โดยที่ไม่มีใครทำร้ายเขา ดู สุดยอดมาก แล้วก็มีเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะแต่ว่าคุณลุงแกปิดไว้ เกรงใจเราแบบคุยกันจะได้แบบรู้เรื่อง นิ่งเฉยเลยครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในร่มนะครับ เจ้ากระเรียนมาแล้ว ไอโย่งเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนล่ะ อะไรกันเนี่ยพี่น้อง เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ ตายแล้วครับ นี่ครับดูความเชื่อง ของเจ้านกกระเรียนพันธุ์ไทย เราขับรถมาตั้งไกลนะครับ เดินทางตั้ง 300-400 กิโล โอ้ คุ้มมากครับ กลับวนรอบอ่างบทจะเจอ แบบคือนอน อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็มาหาเอง น่ารักมาก หลายคนดูแล้วอย่าดราม่านะครับเพราะว่าวันนี้ผมเคยบอกว่า เราสอบถามข้อมูล พฤติกรรม ของเขาเนี่ย กับ ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่แหละว่าเป็นยังไงนะครับคือเขาจะอยู่กับ ชาวบ้านจนเขาชินแล้วอะครับเขาจะไม่ไปไหนเพราะว่าชาวบ้านให้ข้าวให้อาหารเขากิน แล้วกินเป็นข้าวด้วยนะเขาบอกเวลาเขามาเลี้ยงงัวกันเนี่ย เขาก็แบ่งข้าวให้มันกิน มันก็กินข้าวเนี่ยผมก็นั่งอยู่ครับมันก็เดินมา หานะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว แต่เขาจะอยากเซลฟี่กับเรา มา เรามาเซลฟี่กันหน่อย เจ้ากระเรียน มีห้องคนด้วย ไม่มีอะไรให้กินนะ เราไม่รู้ว่านายจะกินอะไร เราไม่รู้ ไปแล้วพอไม่มีอะไรให้กินก็ไปนะครับ ไปแล้ว <laughs> ดูขาเขาดิ ไอ้โยงเอ้ย ไปแล้วครับ คือไม่ต้องไปตามถ่ายให้ยากเลยนะ เขาก็จะเดินมาหาของเขาเอง แต่ตอนนี้เรากับเขาเนี่ยคือแบบ เริ่มคุ้นเริ่มชินกันแล้ว เดี๋ยวกล้องผมอยู่นู่น โอเคครับ โอ้ เข้ามาใกล้ผมแล้ว เรามีอะไรให้กินนะครับ เรามานั่งเป็นเพื่อนเธอเฉยๆนะ เราไม่มีอะไรให้เธอกินดู ขายังยาว นะครับมันก็มีรูปูนะเนี่ยมันก็ใหญ่นะครับดูครับเจาะลงไปเลยรูปูมันก็ลึกแล้วอะ คือถ้ามองอยู่ตรงนี้นะ เราก็น่าสงสารมันนะ มันก็หากินมาตั้งนานก็ยังไม่ได้อะไรเลย เนี่ย มันได้กินอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าแบบ จับดูได้นี่จะจับดูดิว่าอ้วนหรือผอม แต่เราไม่กล้า ดูแค่ปากก็น่ากลัวแล้วครับจิกขึ้นมาเนี่ยโอ้โห เอ้า ครับอะไรเนี่ย มากันเพียบนู่น อุ้ย ตอนนี้ผมเจอ ฝูง3ตัวนะครับ โอ้โห อากาศแบบเริ่มร้อนขึ้นตลอดเลย เดี๋ยวนั้นเป็นความโชคดีที่ผมถ่ายเจ้าตัว ที่เดินอยู่ตามท้องนานะ ครับแล้วถ่ายอยู่ปุ๊บเฮ้ยแล้วมันก็มองขึ้นบนแล้วเราก็มองตามอ๋อมันมีฝูง5ตัวมาบินผ่านไป คือแต่ไม่ใช่เจ้าตัวนี้นะ มันผ่านไปแล้วที่เรา ก็เลยแบบ ตามไอ้5ตัวนั้นนะครับ ตามไปแล้วมันก็เจออยู่เรื่อยๆเนี่ย แล้วก็เจอขับรถย้อนกลับมาพักหนึ่ง เจอฝูง3ตัว แต่ตัวนั้นไม่ใช่ว่าเขาหากินไม่เป็นอะไรเงี้ย นะครับแต่ที่ผมขับรถมาเนี่ยเขาเริ่มที่จะมาเรื่อยแล้วเพื่อที่จะมาเนี่ย มาที่ห้วยเนี่ย กำลังมา เดี๋ยวเราดูสามสหายนี้ก่อนนะ อ๋อเนี่ย ข้ามไปไม่ได้นะครับถ้าข้ามไปไปอยู่ตรงร่มตรงนู้นนู่นตรงนู้นแบบร่มอย่างดีเลยแบบนั่งแบบสบายๆเลยยังได้เลยนะแต่มันข้ามไปไม่ได้เพราะตรงนี้มันไม่มีทางข้าม น้ำมันลึกอะนะ ก็มีนกชนิดอื่นลงเรื่อยๆนะครับนี่นกเป็ดก็มี เยอะเนี่ยเขาบอกผมว่าให้ผมนู่นไปต้นนู้นอะที่เห็นนู้น นี่ครับ ชาวบ้านก็บอกให้ผมไปนี่ก็ได้เนี่ยเพราะมันเยอะมากคุณนะครับที่เห็นนะ นกเป็ดทั้งนั้นเลยนะ แล้วนอกจากนกอีกจะเห็นฝูงวัวฝูงควายผมว่าน่าจะเป็นพันนะครับ พันอัพเลยแหละคิดว่าเยอะมาก เยอะจริงๆ ดูนกกระเรียนดีกว่าเพราะว่าวันนี้เรามา จับนกกระเรียน <laughs> นี่ครับ ลมเย็นๆสวยงามเลยนี่ ได้นกกระเรียนไปฝากทุกคนแล้ววันนี้นะครับ ได้สมดังใจละ สามตัวเฮ้ย ไอ้นั่นมันนกช้อนหอยเหลือบนี่ ว้าว มีช้อนหอยเหลือบด้วยครับ เนี่ย โหเดี๋ยวมันอยู่ไกลมากเลยนะเสียดายอ่ะ ถ้าข้ามไปได้นะครับก็จะลดระยะไปอีกประมาณสัก20 เมตรได้ จะเพิ่มระยะได้แต่มันข้ามไปไม่ได้ เท่านี้แล้วกันนะครับผมโอเค แดดเปรี้ยงเลยนะครับ เจ้าก็ช่างมาอยู่กลางแดด สุดยอด คลานมาเลยครับผมอะ แต่ว่าก่อนที่เราจะปฏิบัติการ เราก็ถามจากคนแถวนี้ก่อนนะ เราลงมาถ่ายได้ไหมจะเป็นการกวนนกไหมเขาบอกว่าไม่เพราะว่ามันชินคนบางตัวมันก็อยู่ ตัวมันก็อยู่กับคนเลยครับ โดยระยะที่เราไม่ได้แบบ อันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ 200-300 เมตรได้ แต่เท่าที่ดูแล้วคือ นกมันก็ไม่ได้กลัวคนนะเนาะ มันเพราะว่ามันมีคนเลี้ยงควายไงเขาก็เดินตามควายเข้าไป เขาก็อาจจะเคยชินตรงนี้บ้างก็เป็นได้ เนี่ยครับตัวนี้โอ้ยรอมันเข้า โอ้แดด คือแดดมันแรงมากครับ ล้นแล้วล้นเฟรมแล้วครับ เนี่ย โฟกัสก็ตามจิกไอ้ตัวที่เดินเนี่ย เชื่อ มันเป็นนกที่สวยงามมากเลยนะครับตัวสูงๆยาวๆคอแดงๆ คนเดี๋ยวหาว่าผมคนบ้ามานั่งตากแดด โอ้ย เราเดินข้ามน้ำมาด้วยนะ น้ำประมาณเกือบเอวอะ <laughs> เพื่อที่จะได้แบบ ภาพเจ้านกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับอย่างเดียวภาพเสือเพราะว่า คนเราจะมีโอกาสแบบนี้เนี่ยถ้าใครมีมอไซค์เขาก็ขับมอไซค์ลงมานะ ดีจัง บางคนก็หาปลานู่นน่ะมันก็ เป็นไปได้ยากนะครับที่ว่าจะมากวนนกหรืออะไรพันเนี้ย ทุกคนครับว่าจะกลับ ท้ายก็ไม่ได้กลับมาเจอฝูงนี้อีกโอ้โห ดูดิ รถไม่ได้ดับเครื่องเลยนะ อ้าว ตอนนี้เขาจีบกันแล้วนะครับ ดูครับดูเขาจีบกันแล้วครับ จีบกันหน่อยเดียว ร้อนมากครับตอนนี้รองเท้าแบบ เท้าแตะพื้นแบบโอ้โหขนาดแต่โดน ไปปลายรองเท้าที่มันโดนแดดนะไม่ได้เลย แดดแรงจริงสุดยอด ตามไปเรื่อยครับ กระเรียนเลี้ยงควายครับพี่น้อง ตามแทบไม่ทันเดินไวมาก เดินไวจริงๆปึ๊บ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  ก็ตามฝูงควายไปเรื่อยครับมีทั้งควายทั้งวัวเป็นพันนะครับ พันอัพมาเท่าที่เห็นนะ ไม่ใช่นกนะหมายถึงวัวกับควาย เป็นพันเลยแหละ โอเคโอ้ยไปแล้วไม่ไหวร้อน จะไปอยู่นั่นแหละแต่พอ <laughs> เห็นนกแล้วก็ไปไม่ได้ครับหลงเสน่ห์เจ้านกกระเรียน เราต้องจอดกันอีกรอบนึงนะ <laughs> จะได้แบบสวยๆนี่มีอยู่5ตัวนะครับ โอ้ดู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  นี่ ท่ามกลางฝูงควาย ยัง สุดๆ ตากับยายบอกร้อนโอ้โหสุดๆครับผมเสื้อแขนสั้นหมวกไม่มี โอ้ ว่าจะเจอนะเมื่อเช้าช่วง8 โมงผมก็อยู่ตรงนี้นะแล้วต้องถอยกลับไป คือมันเดามันไม่ได้หรอกครับว่า แต่ละวันมันจะอยู่จุดไหน นี่ครับ มีคู่เนี้ยมีควายด้วยเจ้าคู่นี้ วันนี้เรามาดูนกกระเรียนเลี้ยงควายนะครับ ไม่ใช่นกเอี้ยงนะ วันนี้เป็นนกกระเรียน นู้นมันลงไปแช่น้ำกันแล้ว ร้อนมาก เห็น5ตัวเลย โอเคครับผม